ที่นี่คือโรงงานทำน้ำมะเขือเทศในเมืองชิปปุเบสึ จังหวัด Hokkaido ค่ะ โรงงานที่นี่นะคะจะรับมะเขือเทศมาจากเกษตรกรโดยตรงเลยค่ะ พอได้มะเขือเทศมาก็จะนำมาล้างในเครื่องแบบนี้นะคะ จากนั้นมะเขือเทศก็จะไหลตามสายพานเรื่อยๆมาจนถึงตรงนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็นส่วนที่พนักงานพาร์ทไทม์จะทำหน้าที่คอยตัดขั้วของมะเขือเทศออกค่ะ หรือว่าตรงไหนที่เป็นรอยก็จะต้องใช้มีดกรีดออกนะคะ แบบนี้ค่ะ มะเขือเทศที่ถูกตัดขั้วออกแล้วจะไหลมาตามสายพานตรงนี้ แล้วจะเตรียมนำเข้าเครื่องบดต่อไปค่ะ พอบดแล้วน้ำมะเขือเทศจะถูกส่งไปที่หม้อนี้นะคะ หลังจากนั้นก็ต้องคนแล้วก็ตักฟองออกและใส่เกลือค่ะ เมื่อบรรจุขวดแล้วจะต้องนำไปแช่เย็นในตู้เย็นนะคะ ใช้เวลาสองอาทิตย์ถึงจะส่งขายได้ค่ะ